สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกค่ะ มินน้อย
ชี้ไปด้วยเหรอ ใช่เหรอ ชี้ไปด้วยเหรอ
เอาชี้ไปด้วยใช่ไหม
เขาจะอ้อนให้ชิไปด้วยเหรอ
ชี้ก็ไม่มีคนเฝ้านาดิ
เขาอาจจะคิดว่าลุงไม่ให้ชิไป เขาเลยไปบอกไง
ไปบอก
เฝ้านา
บอกว่าลุงไม่ให้ชี้ไปด้วย แล้วก็เลยไปขอลุง
ชี้ไปให้ลุงมืดเฝ้านา
รู้เปล่า
สลับกันแล้วเนี่ย
ไปขอว่าให้ชี้ไปด้วย
สลับกันแล้ว
อยากไปกับชี้
เบียร์อยู่บนน้ำ เตรียมเบียร์ไว้สามลัง จะไปกินเบียร์สามลัง ไปกินทั้งกินทั้งอาบ
ให้ใครเฝ้านา มินให้ใครเฝ้านา ให้ใครเฝ้านา
ไปนู่นก่อนไป
มินให้ใครเฝ้านา ฮะ
ชี้ไม่ไปเลย ชี้ไม่ได้ให้ชี้ไป
โอ้ย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ฮะ ฮะ
อยากให้ชี้ไป
ยังไม่ไป ลูกเขายังไม่เดินทาง ลุงเขามาแล้วนะ ลุงก็มาแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ไปขอลุงว่าให้ชี้ไปด้วย
ขากล้องเลยยังไม่เอามาเลย
ลุงว่ามีเหอะ มี เห็นอยู่สิเหลือเสียแอวอันนี้นั่น ต่อยอดกฐิน
รู้ด้วยเหรอ
ต่อยอดกฐิน
ของใครคะ
ของย่าชิ
ของย่าอาชิ
สองวัดเลยเหรอ
ของแม่อาชิจ้า
แม่อาชิ
ของแม่อาชิ สามอันเด้ ของอาชิ 100
วัดละ 150 เนาะ เอาก็ว่า
ไปด้วยอ่ะ
อ๋อ กันก็เยอะเท่าอยู่หน้าน้ำกัน
เออ ง่ายกว่านะ มิน
เออ มินน่ะอยู่หน้าน่ะดีแล้ว
นากับย่าชิดีกว่า
ย่าชิไม่เหงาเลย
มินมันจะให้ย่าไปนำย่า มินนั่นแหละอยู่กับย่า
จำจุดเหมือนเดิม
โอ้ย น่ารักจังเลย ใส่หมวกนี่ น่ารักจังเลย หมวกมินน้อยนี่ สาวเหนือ สาวอีสานจะไปเที่ยวเหนือ ไปวะนี่ อ่ะ แม่ขึ้นรถแล้วไป อ่ะ ไป ดึงกันขึ้นรถนำแล้ววะนี่ มินนั่นแหละอยู่กับย่า มินน่ะอยู่กับย่า ไม่ต้องไป อยู่กับย่า อยู่นานี่แหละ
ไปด้วยเหรอ
อยากไปกับแม่ ไม่อยากอยู่กับย่าชิ อยากไปกับแม่ แล้วแม่ให้ไปอยู่กับแม่นะ <laughs>
แก้มป่อง
ฮะ แก้มป่อง สวยจังเลย สวยจังเลย ไปถึงนู่นแล้วใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อขายาวแขนยาวนะลูก มันหนาวเด้อ แล้วก็ใส่หมวกเด้อ มันจะไม่สบาย
ของกำลังมาส่ง
ไปแล้ว โอ้ เอ้า เอ้า หมวกตกแล้วบ่นี่
ลุงพานเอาลุงผ้ามา
ฝั่งนั้น
ท่าไหนอะคะ อะไรนะหนูไปอาเรียนเหรอคะ ไม่ไปอาเรียนเหรอ ทำไมไม่ไปอาเรียน
นี่ก็นะคะ ทีมงานลุงป้ายูทูบเบอร์นะคะ ก็ของขึ้นรถนะคะ เพื่อจะออกเดินทาง
รู้สึกว่างานนี้มีน้อยจะตื่นเต้นมากเลยที่ได้ไปทำบุญ 2 ขวบแล้ว อ๋อ บ่าวมืดไปซ่อมเพลง
อ๋อ ซ่อมเพลงบ่ ว่ามันมีเป็น
เอาใครไปรำอ่ะ
มืดไปซ่อมเครื่องเสียงเฮ้อ มันเครื่องเสียงไม่เป็น
เปลี่ยนแฟลชไดรฟ์น่ะ แฟลชไดรฟ์ไม่อ่าน
เออ ข้อยก็เว้า
เออ ไดรฟ์มันไม่เชื่อข้อยมืดอ่ะ ก็เลยลองไปทำดู แฟลชไดรฟ์นะ ใช้ไปนานๆ มันความสกปรกเข้ามันไวรัสก็ลง
เออ แม่น ถ่ายไหมเพื่อน ถ่ายแล้วบ่ โอ๊ย อ่ะ ไม่ได้นั่งหน้าบ่
ฝากกินาด้วยนะครับ
จ้า
เอ้า ป้าเอาตังค่าน้ำมันไปยัง
ฮะ ป้าไปไหว้ปู่อยู่
เอาตังค่าน้ำมันไว้ รถน้ำมันครึ่งถังนะ มัน 5 วันมันไม่พอ
เดี๋ยวถ้าปลุงให้ป้าให้ เป็นนั่นเลยมืดเป็นแล้วบ่ บ่ถ้าไปนั่นเป็นนั่นเลย
แล้วมันจะมาส่องอยู่
ฮะก็ส่องแล้วเนาะ แต่ก็ถามว่าถ้าไปเปิดแล้วเป็นแล้วบ่วันนี้
บ่บอก
มันเป็นน้ำเพลือมันดังปุ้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 งอันนั้นน่ะ
หมุนมั่วไปเบิด
หมุนไปหมด
ไปหาหมุนอะไรข้างล่างน่ะ
เปรี้ยวกันนะไม่เอ็ดดอก
ไปแล้ว ต่อไปแล้ว ครบ 3 วันแล้ว โอนมาแล้ว เดี๋ยวต่อยอดอีก เอาเดินทางด้วยความปลอดภัย พี่
จ้า จ้า ป้ามาไหว้
ย่าหลังจากที่พวกเราไปเสร็จย่าจะทำอะไร ตอนกลางวัน
หลับแน่เลย
อายไป
ใช่ไหม
ไปกวาดบ้านป้าอ้วนยังไม่ได้กวาดเลย
อ๋อ ยังไม่ได้กวาด
เรือดำ
ก็ดูในคลิปเลย
เลย
ไม่มีกล้อง
กวาดบ้านป้าอ้วนแล้วก็
กล้องอะไร
จะไปพาเอาไข่กับผลไม้ไปให้ผู้ผ่องยาพา
อ๋อ
แล้วก็เลยไปซื้อผลไม้มาไว้ไปกับรถกระบะให้ลุงพันธุ์พาไป
ไปยังไงอ่ะ อ๋อ
พอดีไข่เมื่อคืนไหว้แล้วก็เลยจับไปให้มันเยอะอยู่
นี่อันนี้ที่นอนประจำย่าที่นะครับผมเมื่อวานก็
ใช่
นอนตรงนี้นี่
อยากที่จะไม่ชอบชอบนอนล่าง
นอน ด้านล่างไอ้เปรี้ยวนอนด้านบน แล้วก็จะ
คนหนึ่งอยู่ด้านบนอยู่
เอาหญ้าขัดมอนเมื่อพรุ่งนี้นะจะเอาหญ้าขัดอันนี้อ๋อโอ้ย
หน้าขันมอนไม่มีมีหญ้าขันลุง
หญ้าขัดลุง หญ้าขัดลุงบ่
ย่าฝากงานด้วยนะครับ
จ้าจ้าจ้าได้จ้า
ไม่ใช่ว่า ดูแต่หมอนนะ
เปล่าไม่ไล่หมอนรีบเยอะ
ไม่ดู ดูหมอนบ้างแล้วก็ไม่ได้ดูบ้างล่ะค่ะ
เอ้า แต่มันนอกเอาขากล้องมาค่อยระบอก
เอาเฮ้อแล้วห้าไปได้รถเลย
โอ้
อันไหนนะเมื่อที่ว่าต้องเอาออกมันบังกล้องเออนู่นเหรอ
เดี๋ยวผมจะย้าย เดี๋ยวจะย้าย
ย้ายกล้องหรือย้ายต้นไม้
ไปกล้อง
มันสูงขึ้นกว่าเดิมไหม มันสูงขึ้นกว่าเดิม
ต้องหามุมที่มันไม่บัง
นี่แล้วนี่เสานี่ ติด3-4 มุมเลยนี่
เอานะ
มันอะไรมันบังอะไรมันบังอะไร
ไม่ได้ แนวฟ้าลงกล้องเลย
เออนี่มืดนี่ น่ะยอดไหมน่ะ
ทำไมยาก
ไม่ง่ายดอก
มันบังไหม
ง่ายกล้อง
บัง
วันนี้มาใน ชุดลายช้างนะวันนี้ช้างสีเขียว
ใส่ให้ครบชุด
สีเขียวเหนียวซับ
ชวนอีกรอบหนึ่งแล้ว
มินอยู่กับชี
อยู่กับชี้ไหม
ที่ทำท่าจะร้องไห้ทำท่าจะร้องไห้ว่าเหงาอะ
คิดถึงชีไหม คิดถึง มินมิน เอ้าอยู่กับป้าแตนแล้ว
ชี้จะไปเซเว่นนะเนี่ยย่าชี้จะไปเซเว่นนะ
เออชี้จะไปเซเว่น
เดี๋ยว ชีจะกลับกกอก
ไปไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ชีจะกลับกกอก
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยลังเลแล้ว
ไปไป กอกก็ไปนะ อยู่กับชี้
แม่ชีจะกลับกกอก
เอาแล้วจะอยู่กับชิแล้ว ชิจะไปกกอกหาหลอกล้อสุเจ้าน่ะแล้วได้ปัญหากันหน่อยค่ะแล้วลงแล้ว
ลังเลแล้วอ้าว <laughs>
ฮะ
ลงรถแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ไปแล้วนะคะน่ะเอาเอ๊ะ
เอาหอมแก้มก่อนเอาหอมแก้มก่อน
ไม่น่าเชื่อคำนี้ใช้ได้
หอมแก้มก่อนเอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ยังไม่ได้ไปเลยมารับป้าแตน
ว่ายังไงนะ
ก็ได้ไปกับป้าแตน
ยังไม่ได้ไปเลยไปรับป้าแตน
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะ เอาจุ๊บจุ๊บเอาปิดมา
อ้าว
โอ้ปิดประตูให้ยะ
เฮ้ย
เอา
อ้าวแล้วไม่เปรี้ยวล่ะ
เอาเปลี่ยนแล้ว
เอาแล้วไม่เปรี้ยวล่ะ
เอา เอา
ไปกับลุงมืดไปกับลุงมืดอะเซเว่นเยอะนะ
ประตูด้วยมั้ยนี่
ปิดประตูแล้วให้
นั่น
เอาปิดปิดปิดให้แล้วปิดให้แล้ว
ไป
ไม่ปิดลูกไม่ปิดไม่ปิด
อ้าวแล้วลุงโกอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหนีบมือ
แล้วลุงโกน่ะ
ลูกโกลุงมืดยังไม่ได้ขึ้นลูก
เอ้า
ลูกโกก็จะขึ้นรถนะมินจะขึ้นไปด้วยปะเนี่ย
เอามินก็ขึ้นดิ
ลุงโกยังไม่ขึ้นเลยลุงโกยังไม่ขึ้น
ไม่เล่นประตู
มิน
เลย
เดี๋ยวมันจะหนีบมือ
ขึ้น เร็วขึ้น
ไม่เอาไม่เล่นประตู
มิน
ยายชี้ทำไมกูกอก
อย่าที่จะไปกกอก
เปลี่ยนใจจะไปหาแม่จอยแล้วเหรอลูก
อย่าที่จะไปกกอก
จะไปหาอาพลอยแล้วเหรอคะ
โอ้ย
โอ้ย ไปหาอาพลอยแล้วไปกราบลุงเร็วไปกราบพระกับลุงเร็ว
อาพลอย
อาพอย อาพอย
อาพลอยกับยายชี
อาพอยกับย่าชี
ถ้าชีจักรยาน
จ้า